พระอาจารย์บุญเพ็งเดินทางมาจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพเลย
ใช่
กรุงเทพตั้งแต่ตีอะไรครับ
เอ่อ เดินทางออกมาสิบโมงกว่าสิบโมงกว่าของวันนี้
หลงมั่งอะไรมั่งเนาะพระอาจารย์ <laughs> ก็ผม
ยังหลงทางใช่ใช่
เห็นว่าพระอาจารย์เขามีความตั้งใจมาก็เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปสดๆบรรยากาศสดๆให้กับ เอ่อ เอฟ ซี ที่ ไม่เคยมาหรือว่าไม่เข้าใจการตรวจของพระ วิธีการตรวจของผมนะฮะ ว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้ พระอาจารย์ก็ คล้ายๆกับพระอาจารย์ที่เราเคยทำคลิป ให้ให้ให้รู้จักกันพระอาจารย์รองพระอาจารย์ หลวงพ่อปากแดงเยอะแยะมากมายเลยครับพระอาจารย์สิริอะไรเงี้ย ก็ ทำในเรื่องของว่า เราจะใช้ พระสมเด็จเนี่ยเป็นเหมือนสะพานบุญ ในการที่ว่า แบ่งปันแล้วก็ปัจจัยเป็นปัจจัยที่ไม่ไม่เวอร์ไม่เกินจริง เป็นปัจจัยที่เรียกว่าบางองค์เนี่ย เรียกว่าถูกเลยนะฮะถูกมากๆเลยก็คือราคาอยู่ที่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ ความสวยงามนะฮะที่พอจะ แบ่งปันแล้วก็ตั้งราคากันได้ เพื่อนำปัจจัยตรงนี้ ไปในเรื่องของการสร้างกุศล ในเรื่องของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในครั้งนี้พระอาจารย์ ต้องการนำ เงินส่วนนี้ไปในการ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนกระเบื้อง
เรื่องเป็นแมทเทนชิพ
เป็นแมกเกนชีสเพราะว่ากระเบื้องมันแตกง่ายเหลือเกินนะฮะ
มันลาว
เป็นวัดที่ไหนครับพระอาจารย์
วัดบ้านหนองแวง
บ้านหนองแวง
ตำบลยาง
ตำบลยาง
อำเภอระบือ
อำเภอระบือจังหวัด
จังหวัดสารมหาสารคาม
มหาสารคามนู่นนะฮะก็มาเอาใจช่วยกันนะครับว่า พระอาจารย์ได้นำพระ นี่ครับที่สะสมไว้ทั้งหมดนะฮะก็มีทั้งคุณหญิงคุณนายที่ให้มา
ใช่
ลูกศิษย์ลูกหาส่วนตัวพระอาจารย์เองไม่มีความชำนิชำนาญในการ ดูพระเกแท้อะไรเลยนะฮะก็ ก็เลย วิ่งมาหาผมทำไมถึงเลือกผมนะครับ
ก็ ดูหลายๆคลิปตาม YouTube ก็มี
นี่ผมถามสดๆเลยนะผมไม่ได้มีการเตรียมนะ
อ่ามี มีมีความมั่นใจว่า อาจารย์ อาจารย์ให้ความกระจ่างให้ความรู้ด้านนี้ ละเอียดกว่าทุกๆอาจารย์
แล้วพระอาจารย์ต้องการความละเอียดไปทำไมทั้งๆที่ พระอาจารย์เองก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องพระเครื่องสักเท่าไหร่
ก็ มันมีความสงสัยใน ในสิ่งที่ญาติโยมเอามาให้มาเนี่ยทีนี้เราก็อยากจะรู้ความจริงเอ้ยมันอยู่กับเรานี่มันคืออะไร
อืม ครับ
มันของมันของเก๊หรือมันของปลอมหรือมันอะไรเนี่ยเพราะไม่มีความรู้เลย
คือ คือถ้าผมเข้าใจนะความเข้าใจของผมก็คือพระอาจารย์เนี่ย ถึงจะอยากได้ปัจจัยมาสร้างบุญสร้างกุศลก็จริงแต่ก็ไม่อยากทำเวรทำกรรมก็คือ
ใช่
การที่ญาติโยมได้ไปก็อยากให้เป็นของจริงอ่า
คือไม่อยากโกหก อืม ใช่ให้เป็นของจริง
โอเคอย่างนี้เข้าใจได้ก็คือเป็น เรียกว่าราคาไว้ทีหลัง แต่ความจริงต้องมาก่อน เป็นพระสงฆ์เขาก็ไม่อยากสร้างบาปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็คงมองแล้วว่าผมก็ไม่อุปโลกอย่างแน่นอนเก๊ก็เก๊แท้ก็แท้เพราะฉะนั้นใครจะได้ไปในราคาเท่าไหร่เนี่ย องค์ไหนบ้างเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นของจริงนะฮะเป็นของจริงจะสวยไม่สวยอะไรว่ากันไปตามหน้าหน้าพระละกัน ผมยังตอบไม่ได้นะ ก็เกือบหลายสิบเหมือนกันอาจจะเป็นร้อยก็ได้ หลายสิบองค์เนี่ย สรุปแล้วตรวจแล้วจะ มีผ่าน ในการตรวจเบื้องต้นในกี่องค์ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศสด เป็นอย่างเงี้ยทุกวันแหละครับแต่ผมก็ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปลงให้วันนี้ก็ ถ่ายสักหน่อย คนที่ไม่รู้ก็จะได้รู้อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวผมสรุปให้นะฮะก็มาเป็นกำลังใจช่วยพระอาจารย์
บุญเพ็ง
พระอาจารย์บุญเพ็งนะฮะจะเอาไป ย้ายศาลาที่จังหวัดมหาสารคามนะฮะย้ายเพื่อว่าให้หนีน้ำนะฮะเพราะว่า มีความต่ำเวลาฝนตกก็น้ำท่วมน้ำขังนะฮะก็กระดี่ขึ้นไปหน่อย
จะเปลี่ยนหลังอ่าก็จะเปลี่ยนหลังคา
แล้วก็เปลี่ยนหลังคาด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ประมาณนี้ก่อน ก็ตรวจไปประมาณ น่าจะเกินสามสิบองค์แล้วแหละ ก็ยังไม่พบ ของแท้ ก็ภาวนา ว่าต้องมีสัก ห้าถึงสิบองค์แต่ตอนนี้ยังไม่พบเลย องค์นี้ก็เป็นองค์ที่เรียกว่าเป็นฟิล์มใสๆไม่เกิดผลึกอะไร อย่างที่บอกให้แต่ว่า บางที่เขาก็ชอบบอกว่าแบบนี้แท้แล้ว ซึ่งพระอาจารย์ก็เห็นแล้วนะว่าของจริงมันเป็นยังไงมันต่างกันเยอะ มันก็จะเป็นพื้นที่เรียบตึง แล้วก็โดนขัดมาให้มันสะท้อนแสงกับไฟรอบวงแหวนที่เราส่องลงไป แต่ที่จริงแล้วกายภาพก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ยังเรียกว่าใหม่มากนะภาพนี้ถือว่าใหม่มาก นี่แค่เนื้อปูนอย่างเดียว ต้องเจอสักองค์ ก็ไม่ต่างกันเรียบตึง ขาวอย่างเดียว ไม่มีเนื้อชั้นที่สองเลยมีเนื้อเดียว ราบเรียบเรียกว่าเรียบตึง คำว่าเรียบตึงคือมันไม่เกิดเนื้อพวก ผิวมะระผิวมะกรูดอะไรเงี้ยก็คือผิวชั้นที่สองเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลยให้เราเห็นเลย นะฮะ ผิวลุงคุดมีเยอะมากทำกันเยอะมากเก๊นี่ไม่ต้องถามมหาศาล ขาวอย่างเดียวเห็นไหม เรียบตึงไม่มีเนื้อชั้นที่สองเกิดให้เห็น เห็นแต่เนื้อชั้นแรกเท่านั้น อันนี้เขาเรียกว่าเรียบตึงอย่าไปสนใจเรื่องแยะเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้มนุษย์ทำได้ จะให้มันปริมันแยะขนาดไหนทำได้หมดพิมพ์ทรง ก็ มาเอาใจช่วยพระอาจารย์กันนะครับตอนนี้ตรวจไปประมาณเกือบครึ่งแล้วนะฮะประมาณสัก พระน่าจะอยู่ประมาณเกือบร้อยองค์แล้วครับตอนนี้ตรวจประมาณสามสิบกว่าสี่สิบแล้วก็ ยังเรียบเฉยอยู่นะฮะอย่างที่เห็นในจอนะฮะก็คือ พระมีกายภาพที่เรียบตึงนะฮะเดี๋ยวมาดูตอนจบกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวผมก็บรรยากาศสดๆมาให้ทุกคนดู
อ๋อเราผมกำลังเช็คพระอยู่
อันนี้ก็เดินทางการตรวจมาค่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือที่ยังไม่ได้ตรวจอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าองค์ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ ตรวจมาเนี่ยจำนวนทั้งเห็นทั้งหมดเนี่ยที่คว่ำลงเนี่ยก็คือไม่ผ่านเลยนะฮะ ก็ ยังหวังยังมีความคาดหวังอยู่แต่ก็ความหวังก็ริบหรี่ทุกทีนะครับเพราะว่าแนวทางการ การเก็บพระที่พระอาจารย์มาเนี่ย เป็นการได้มาจาก การให้จากลูกศิษย์ลูกหานะฮะ โดยเฉพาะ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคุณหญิงคุณนายนะซึ่งไม่มีความรู้เรื่องพระเครื่องด้วยน่าจะได้รับพระเครื่องมาจาก แหล่งที่เรียกว่า ไม่ไม่ชำนาญการอีกทีหนึ่งนะฮะพระก็จะค่อนข้างกระด้างนะฮะเป็นอย่างนี้เกือบทุกองค์เลย นะฮะ บางองค์ก็ใหม่จนแบบไม่รู้จะใหม่ขนาดไหนนะฮะ ใหม่มากก็อ่ะอย่างเช่นองค์นี้นะฮะ ลองตรวจให้ดูอีกองค์นะฮะ ก็มาดูกันว่าส่วนใหญ่แล้วพระจะเป็นประเภทนี้ฮะ เนี่ยฮะ จะใหม่มากเลยนะฮะจะเป็นพระเนื้อแกร่งใหม่ๆมีแต่ ร่องรอยของ อ่าเรียกว่าสะอาดมากนะครับไม่มีกายภาพการเกิดเนื้อเกินใดๆนะฮะ ผลึกแคลไซต์ไม่ต้องไปหาครับ ไม่มีเลยครับเนี่ยสะอาดอย่างนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะฮะ เอาละครับจากที่เราตามหา งมเข็มในทะเล ก็ปรากฏว่าได้เจอแล้วหนึ่งองค์นะครับก็คือองค์นี้นะฮะ นี่ ฮะ พระอาจารย์ดีใจไหม
ดีใจ
<laughs> ก็ ยังตรวจไม่หมดนะยังเหลืออยู่ประมาณสัก
สิบ
สิบองค์ได้นะฮะจากทั้งหมดก็เกือบร้อย
เกือบร้อย
<laughs> ได้องค์เดียว นะฮะตอนนี้ได้องค์เดียวนะครับแล้วก็สวยมากด้วยนะครับก็ ถือว่ากายภาพสวยแล้วก็ชัดเจนมากการตกผลึกการแยะแม้กระทั่งการดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับพระองค์นี้ครับสวยกายภาพชัดมากก็เนี่ยครับเห็นไหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตรวจหมดนี่นะครับที่คว่ำอยู่เนี่ยคือไม่ผ่านเลยนะครับผ่านอยู่องค์เดียวตอนนี้นะฮะ อ่ะนี่ก็นำมาฝากกันบรรยากาศสดๆนะครับกับพระอาจารย์ <laughs> โอเคโอเค อ่า อ่าพระอาจารย์ก็ อ่า ตอนนี้ตรวจเสร็จครบหมดแล้ว อ่าก็ประมาณร้อยกว่าองค์ นะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าก็ได้พระมาแค่จำนวน สององค์นะฮะจากเป็นร้อยนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้พระอาจารย์เห็นการตรวจทั้งหมดทุกองค์แล้วก็ ยอมรับไหม
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับแล้วก็เห็นแล้วว่าสององค์นี้มีความสวยและมีกายภาพที่แตกต่างจากพระร้อยกว่าองค์ที่เอามาจริงๆซึ่งก็ เรียกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับมีหลายต่อหลายคนที่พระมาร้อยสองร้อยองค์แล้วก็ มีที่ไม่ได้ไปเลยก็มีนะครับ แล้วก็มีที่ได้ไปแค่องค์เดียว หรือวันนี้ได้สององค์เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องปกติเพราะว่าพระสมเด็จไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้มีน้อยจนกระทั่งหาไม่ได้นะฮะนั้นเราจะรู้ว่า เพชร เพชรในตมนะฮะหรือว่าเข็มในมหาสมุทรเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ต้องเอามาตรวจมาเช็คกันวันนี้ ผมเป็นการทำคลิปแบบสดๆนะฮะแล้วก็ทำเสร็จวันนี้วันนี้ที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์
วันนี้สิบ
สิบสี่หรือสิบสามสิบสี่
สิบสี่ สิบสี่
วันที่สิบสี่นะฮะวันนี้วันที่สิบสี่กันยาใช่ไหม
ครับ
สิบสี่กันยาปีหกหก ก็เนี่ยเดี๋ยวปล่อยเลยนะฮะปล่อยวันนี้แหละปล่อยคลิปวันนี้เลยก็ พระสององค์นี้เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ให้ทุกคน ทราบแล้วก็ ใครต้องการช่วยพระอาจารย์ทำบุญในเรื่องของการที่จะย้ายศาลาแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องนะฮะก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณ เอาจริงๆก็ถ้าตัวเลขกลมๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เนี่ยก็จะ ครบถ้วนกระบวนความนะฮะ ก็อาจจะ แทบเสร็จเลยแหละ แปดหมื่น นะฮะ ก็พระสององค์นี้นะฮะใครมีจิตศรัทธาแล้วก็มีความมั่นใจในการตรวจเช็คแล้วก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าโตนะฮะ ก็ขอให้ช่วยร่วมกันทำบุญให้พระอาจารย์หน่อย นะฮะผมเองก็มั่นใจแล้วก็การันตีว่าพระองค์นี้ถึงยุคจริงๆแล้วก็สวยด้วยนะฮะสวยเลยนะฮะสององค์มีวรรณะขาวแล้วก็มีวรรณะเหลืองนะฮะอย่างสองวรรณะเลยก็ ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ก็ ทำหน้าที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะอาจารย์ พูดอะไรให้กับญาติโยมที่จะ เรียกว่าช่วยทำบุญตรงนี้หน่อยไหม็
ก ขอให้สมเด็จโต
นะฮะ
ดลจิตดลใจให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่จะช่วยบูรณะพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้ญาติโยม ผู้มีบุญบารมีได้ครอบครองสององค์นี้ไป ก็ไปปกปักรักษาแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์หนึ่ง
อืม ครับ
ที่ ช่วย แนะแนวทางให้หลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่มีความรู้ในด้าน
ครับ
พระสมเด็จเลยมีแต่
อืม
กราบไหว้อย่างเดียวหรือไม่ก็สวดคาถาชินบัญชรอย่างเดียวแต่เนื้อองค์พระเนี่ยหลวงพ่อไม่รู้
ครับ อืม
แต่พอดีก็ขอขอบคุณที่คุณหญิงที่ท่าน ได้เมตตาให้มาเมตตาหลวงพ่อให้มาแต่ก็ คือทุก
ท่านก็ให้ด้วยความ
อ่าก็
ไม่รู้แหละ
ไม่อ่าเขาก็ไม่รู้อืม
แต่ก็ตั้งใจเอามาทำบุญให้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็อยากจะทำให้ให้ทุกอย่างมันถูกต้องก็เลยนำมาตรวจเช็ควันนี้
ใช่ ใช่ไม่อยากให้ญาติโยมได้ของปลอมไป
ไม่อยากให้เป็นภาระไม่อยากให้เป็นบาปจะโดยตั้งใจด้วยไม่ตั้งใจก็ดีเนาะพระอาจารย์
กลัวเป็นบาป ใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็ถือว่าเราทำทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้นะฮะความถูกต้องทุกอย่างแล้วก็ช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็นำพระที่มาแบ่งปันที่เรียกว่าต้องการแค่เอาไป
ใช่
บำรุงพุทธศาสนาจริงๆไปย้ายศาลาจริงๆนะฮะอ่ะทุกคนลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะถ้าถูกใจก็ช่วยกันนะฮะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจริญพร